ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ฟังอยู่นี้คือเสียงจาก ทิดบ้วนบางประม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ท่านอยากรู้ว่าผมเป็นใครมาจากไหน ก็ไปฟังประวัติ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในคลิปเสียง ช่องบ้วน Channel หรือถ้าอยากรู้ว่า ปีนี้ ผมทำงานอะไรบ้าง ที่เป็นการเผยแพร่ความรู้สู่ท่านทั้งหลาย ก็ติดตามฟังวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ และระยะนี้ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่หนึ่ง มีนาคม เราได้พบปะสังสรรค์ กับแฟนรายการ จำนวนหนึ่งโดยเราไปที่จังหวัดสิงห์บุรี นะฮะแฟนรายการท่านสุปเกียรติและก็คุณนวลจันทร์ท่านเป็นเจ้าภาพ และผมก็เล่าเก็บตกรายละเอียด อะไรต่ออะไรมาแชร์ให้พวกเราเนี่ยได้รับทราบเสมือนว่าแม้ตัวท่านไม่ได้ไปก็เหมือนสังสรรค์อยู่กับเรา นะครับ ในบรรยากาศของการ สังสรรค์พูดคุยเนี่ย ก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะฮะ ถ้าเขาก็บอกว่า ตัวเขาเนี่ย เรียนหนังสือไม่เยอะ แต่ผมก็ชมเขาว่า เขาเป็นคนเก่ง เขาค้าขายเก่ง นะฮะแล้วเขาก็ เรียกว่ามีมุก เข้ากับคนได้ดีมาก ท่านนี้ก็คือคุณใหญ่คุง วันที่คุณใหญ่คุงเขา มาเนี่ยนะ เขาก็เอาขนมจีน มา คือคือพรรคพวกเราเวลาไปสังสรรค์กัน เราก็จะมีอาหารมาคนละอย่างสองอย่าง นะครับเขาก็มีขนมจีนน้ำยามา แล้วก็ ของที่เอามาฝากพรรคพวก เขาก็เพาะ กล้ามะเขือ โดยเวลาเขาเพาะ กล้ามะเขือเนี่ย เขาก็เพาะมาเป็นถาดเลยนะ ท่านเคยเห็นใช่ไหมครับถาดพลาสติก <coughs> ที่มันมีขนาด หนึ่งถาดห้าสิบหลุม หนึ่งถาดหนึ่งร้อยหลุมหนึ่งถาดสองร้อยหลุมก็แล้วแต่ชนิดของพืชผัก นั้นๆคราวนี้ เวลาเขาไปเพาะมาเป็นถาดเสร็จแล้วเนี่ย คุณใหญ่คุงเขาก็กลัวว่า เอ๊ะประเดี๋ยวคน จะ หิ้วกลับบ้านไม่สะดวก กลัวต้นกล้าจะช้ำ เขาก็อุตส่าห์ ไปเอาแก้วกาแฟ แก้วกาแฟตลาดบ้านละจันน่ะ เขาจะเป็นแก้วแล้วก็มี ไม้ไผ่เป็นหูหิ้วอ่ะ ก็ เขาก็ถอนถอนต้นกล้าขึ้นมา แล้วก็ใส่ ลงไปในแก้วนะ สามต้นห้าต้น ก็แล้วแต่ขนาดพอเหมาะ บางทีก็ไปตัด ขวด ขนาด ขนาดเล็ก ผ่าข้าง แล้วก็ต้นกล้าใส่ลงไป ให้ทุกคนหิ้วขวดกลับบ้าน ก็มีต้นกล้ามะเขือด้วย บางทีก็ใส่ขวดใหญ่ ก็เยอะหน่อยเพราะความสูงมันมาก นะครับเขาก็แจกแจกแจกกันไป ผมก็ ไม่ได้ไปบอกบอกนี่ ไม่ต้องไปลำบากขวดลำบากแก้วหรอก ไอ้ถาดประเภทที่เขา ทำเป็นหลุมๆเล็กๆเนี่ย เวลาที่เขาจะให้ใครไปเนี่ย เขาก็คุณจะเอากี่ต้นล่ะ สี่ต้นก็ตัด สี่หลุม ถ้าสิบต้นก็สิบหลุม นะเขาก็ตัดไปเลยครับ ที่เขาทำเป็นพลาสติกนะเพราะว่าเพื่อว่าเวลาเขาเพาะขาย เวลาจะแบ่งเขาก็ตัดถาดนั้นไปเลย แล้วก็ยกถาด นะไปใส่ในถุงพลาสติกแล้วก็หิ้วกลับบ้านไปเลย นะมันก็ไม่ต้องทำให้รากมันช้ำเพราะถ้าเราไปถอดรากมาจากถาดเพาะ ใส่ลงไปในขวดในแก้ว นะแล้วก็กว่าจะไปปลูกบางทีมันก็ อาจจะช้ำไม่เยอะหรอกแต่มันก็ช้ำได้ เพราะฉะนั้นโอกาสต่อไปนะคุณใหญ่คุง ถ้ายกถาดไปแบบนี้แล้ว ใครต้องการกี่ต้นตัด นะ ถ้าสมมติแถวหนึ่งมันห้าต้นสองแถวก็สิบต้น แล้วก็ ตัดยกถาดไปเลยเวลาเขาจะปลูกใช่ไหมก็ไปเตรียมหลุมเขาก็ถอดต้นกล้าเนี่ยลงปลูกไปได้เลย นะ ทีนี้ในการสนทนาเนี่ย คุณใหญ่คุงเขาเป็นแฟน รายการ ทีวีผมซึ่งปัจจุบันไม่ได้จัดทีวีแล้ว แต่ผมก็มานำเสนอในสื่อโซเชียลมีเดีย แล้วเขาชอบ คอลัมน์โทรหาประชุม ถ้าก็ถามผมบอกว่า ไอ้โทรหาประชุมเนี่ย ประชุมคนเนี้ย ชื่อจริงๆว่าอะไร นะครับเขาใช้คำว่าประชุมกับตาชื้น ปกติผมใช้คำว่าประชุม ลุงชื้น นะฮะ ก็ใครเคยดูรายการผมก็คงจะนึกออก ผมก็บอกว่าจริงๆประชุมกับลุงชื้นนั้นไม่มีตัวตนที่แท้จริง แต่ผมหมายถึง ชาวบ้านชาวช่องทั่วไปทั้งหมด ที่ผมจะสื่อความหมายถึง นะฮะ แล้วก็ก่อนจะพูดว่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเลือกคำว่าประชุมลุงชื้น ผมก็บอกว่าก่อนหน้านั้นน่ะ สมัยท่าน นายกทักษิณ เป็นนายก ผมทำรายการทีวี ผมก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง เรียกว่าโทรหาในกอ ในกอถ้าคุณเอากอไก่มาติดกันก็เป็นนายก ที่กล้าทำอย่างนั้นเพราะว่าสมัยนั้นเลขาท่านนายกในตอนนั้นตอนนั้นเขาเป็นรุ่นพี่ผมที่เกษตร ผมก็เลยกล้า แล้วเขาก็ เพราะว่ารุ่นพี่ผมเขาดูอยู่เขาก็ จะนำความไปบอกได้ เพราะฉะนั้นสมัยนั้นผมมีอะไรแนะนำผมก็โทรไปเช่น ผมก็โทรไป ช่วงนั้นโทรหานายกนะ ผมก็บอกว่าสวัสดีนายก ได้ข่าวว่าจะสู้รบกับความยากจนเลย ฉันนะว่าไม่ยาก วิธีสู้รบกับความยากจน ถ้าคนจนคนไหนเขาไม่มีทุน เราก็ให้ทุนเขา เดี๋ยวเขาก็ฟื้นตัวได้ ก็ค่อยเอาทุนมาคืน หรือว่าคนไหนเขาพอมีทุนแต่เขาไม่มีวิชาก็ให้วิชาเขา และวิธี การง่ายๆก็คือว่า ประชาชนบางคนก็รวยบางคนก็จน ก็จับคู่กันสิ เป็นประชาชนคู่รหัสเป็นพี่รหัสน้องรหัส และที่สำคัญ ต้องเร่งสำรวจ ผู้มีฐานะยากจนผิดปกติ ว่ามีกี่คน ส่วนคนร่ำรวยผิดปกตินะไม่ต้องไปเอาเรื่องเอาราวเขาหรอกแต่ต้องดึงให้เขามาช่วยคนจน เนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง ที่ผมโทรสมัยนั้น และต่อมาเราก็เห็นผล ว่าสำนักงานสถิติแห่งชาติก็มีการสำรวจ มีคนจนกี่คนมีคนรวยกี่คนอะไรก็ว่ากันไป เนี่ยนะครับ ก็ อันนี้เป็นยุคเริ่มแรก ทีนี้พอต่อมาพอท่านถูกปฏิวัติ ผมก็ไม่กล้าแล้ว ผมก็ยกเลิก คอลัมน์ โทรหาในกอยกเลิกไป แล้วผมก็เปลี่ยน มาเป็นโทรหาป้าชุ่มกับลุงชื้นแทน เพราะว่าเราไม่รู้ทิศทางลม เราจะถูกใจไม่ถูกใจยังไงใช่ไหมเพราะไม่ใช่ประชาธิปไตยเนี่ย แล้วทีนี้ผมก็บอกเล่าให้แฟนๆรายการที่ไปบอกว่า กว่าจะได้คำว่าป้าชุ่มลุงชื้นเนี่ย ผมเลือกอยู่ตั้งนาน ว่าจะเลือกโทรหาใครแต่ความหมายก็คือว่ามีข่าวคราวอะไรก็จะบอกกล่าวชาวบ้านให้ได้รับรู้อะ แทนที่จะบอกว่าข่าวสารจากทิดบ้วนอะไรก็ไม่ไม่เอาก็ใช้วิธีโทรหาป้าชุ่มลุงชื้น เลือกป้าชุ่มลุงชื้น เพราะว่าคนที่อยู่ในวงการเกษตร ถ้าท่านมีป้าชุ่ม กับลุงชื้น เป็นเพื่อนคู่จิตมิตรคู่ใจ ทำอะไรก็มีป้าชุ่ม มีลุงชื้น อยู่เสมอเนี่ย ต้นไม้ของท่านก็จะเจริญงอกงาม และผมก็บอกว่า อย่าไปคบหา ตาแฉะกับตาแห้ง เพราะอะไร เพราะถ้าตาแฉะ ก็หมายความว่า น้ำมันไปแทนที่อากาศในดินสมด รากก็หายใจไม่ออกเช่นเราลดน้ำจนแช่ขังอย่างเงี้ยเรียกตาแฉะ ไม่ดี นะครับ ทีนี้ตาแห้ง ตาแห้งก็คือเราก็ไม่ได้ลดน้ำไม่ได้ให้ความชุ่มชื้นเลย ในดินก็มีแต่อากาศไม่มีน้ำมันก็ทำให้ไม่สามารถที่จะดูดซับละลายปุ๋ย ขึ้นไปเลี้ยงได้ต้นไม้ก็เหี่ยวเฉา เพราะฉะนั้นต้นไม้ทุกชนิดแหละ เขาต้องการน้ำสม่ำเสมอ คือความชุ่มชื้น ชุ่มชื้นก็หมายความว่า ในดิน มีอากาศห้าสิบ มีความชื้นห้าสิบเออรากหายใจได้เดินสะดวก มีน้ำ นะก็เลยเลือกใช้คำว่าโทรหาป้าชุ่มลุงชื้น โดยผมก็จะจับว่าช่วงที่ผมพูดเนี่ย มันเป็นเทศกาลอะไรมันมีวันสำคัญอะไร หรือว่ามีข่าวสาร บ้านเมือง หรือข้อกฎหมายอะไรที่ เขาควรจะรู้ชาวบ้านควรจะรู้ ผมก็จะใช้วิธีโทร ทีนี้ผมบอกว่า ไอ้เวลาผมโทรศัพท์เนี่ย ท่านสังเกตไหมครับถ้าใครเคยดูโทรทัศน์ โทรศัพท์ที่ผมใช้อ่ะมันเป็นโทรศัพท์มีสาย ที่สายต้องติดกับตัวเครื่อง แต่ผมไปซื้อเครื่องนี้มาจากสนามหลวง สนามหลวงในอดีตก็คือจตุจักรปัจจุบันนะ เขาย้ายมาจตุจักร ซื้อเขาตัดสายมาแล้ว และผมก็พูด อันนั้นนะคนก็อาจจะมองไม่ถึงผมอธิบายไปบอกว่า ผมหมายความว่า บางทีผมแนะนำไปพูดไปอ่ะ มันไม่ถึง หูผู้ใหญ่หรอก หรือว่ามัน ไม่ถึงชาวบ้านหรอก บางทีถึงก็ไม่ได้ทำ มันก็เท่ากับไม่ถึง เนี่ย เรื่องนี้ก็เคยมีแฟนรายการ บอกว่า เอ้าโทรศัพท์ไม่มีสาย แล้วมันจะโทรถึงได้ยังไงเขาเคยทวงมาแฟนรายการบางท่านทวงมาเหมือนกัน แต่ผมก็เล่าให้ให้มิตรรัก แฟนคลับ ฟังบอกว่าความจริงอ่ะ ผมจะใช้วิธี เอาไอ้ทางปาก ไปไว้ที่หูเอาไอ้ทางหูมาไว้ทางปาก แล้วก็จะพูด กลับทางกันด้วยซ้ำไป แต่กลัวว่าคนดูเนี่ยจะคิดไม่ทัน ผมกำลังจะบอกว่า ไอ้คนที่โทรเนี่ยมันบ้า แต่มันไม่โง่นะครับ คือเรื่องที่มันพูดออกมาเนี่ยที่ผมพูดออกไปเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องโง่เง่าเต่าตุน มันเป็นเรื่องเฉลียวฉลาดแต่ มันดูบองบองบวมบวม แต่ว่าที่สุดผมตัดสินใจว่าไม่เอาอะ ก็เอาทางปากไว้ทางปากเอาหูทางหูไว้ทางหู แล้วผมก็เลยเล่าให้แฟนรายการฟังเลยเถิดไปเลยว่า ถ้าดูไตเติ้ลรายการผม จะเห็นว่ามีผมเนี่ย พายเรือ กับภรรยา แล้วก็ถามว่าท่านเคยสังเกตไหม เรือที่ผมถ่าย ผมเอาท้ายเรือไปนะ ผมนั่งอยู่หัวเรือแล้วผมเป็นคนพาย นะฮะภรรยาผมแค่ประคอง แล้วผมก็เล่าเบื้องหลังให้ฟังว่าที่ว่าพายกันไปแล้วก็คุยกันไปเนี่ย ภรรยาผมว่ายน้ำไม่เป็น ผมถ่ายทำตรงนั้นริมแม่น้ำท่าจีน หน้าสวนที่สุพรรณบุรี ผมก็บอกภรรยาผมบอกเนี่ย ถ้าพี่ล่มเรือนะ เธอไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพ เธอตายแน่ๆ ภรรยาผมก็บอกพี่ไม่กล้าล่มหรอก เพราะว่ากล้องมันจับอยู่แน่เขาก็จะมีมุกแรงเขาอย่างเงี้ย นี่ผมก็บอกแฟนรายการว่าที่ผมพายเรือไปเนี่ยชีวิตครอบครัว มันเหมือนคนสองคน ลงเรือลำเดียวกัน ต้องประคับประคอง นะฮะนาวาลำนี้ นะครับให้ถึงฝั่ง นะครับจนถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชร นะฮะแล้วก็ผมต้องการเน้นความสำคัญของสถาบันครอบครัว และผมพายเรือนั่นน่ะพายทวนน้ำนะ และพักจะบอกกับใครๆบอกว่า ในวัยหนุ่ม ทำไมไม่พายเรือทวนน้ำ วัยชราจะได้กลับบ้านโดยปลอดภัย หมายความว่า คนเราเนี่ย ในขณะที่ยังมีกำลังวังชาเรี่ยวแรงแข็งขัน ทำไมไม่ทำ ทำไว้สิ เก็บออมไว้สิ พอเฒ่าชะแลแก่ชราเป็นคนมีสตุ้งสตังมีสมบัติพัสถาน มันจะได้มีลูกมีหลานไง เอาคุณไม่มีอะไรเลยลูกหลานมันก็ทิ้งหมด นะครับ เนี่ยอะไรผมก็เล่าให้แฟนๆรายการได้ฟัง นะครับ และวันนั้นนะมีคุณนงนุชเทียมนรงค์ กับท่านวีระก็เป็นอดีตนายทหารเรือ สองสามีภรรยามาจากนครนายกอะครับ นะเอามายงชิดมาให้ เอาเค้กกล้วยหอมใส่มาดัน มาแจกกัน แล้วก็เอาปลาดุกแดดเดียว นะตอนที่เขาไปเที่ยวตลาดบ้านละจันกันคุณนุชจะไม่ไปผมบอกต้องไป ไปเพื่อไปดู นะเพราะคุณนุชเธอจะเป็นคนแข็งแรง ก็มีความคิดเพื่อชุมชนเยอะ บอกต่อไปจะได้ไปทำตลาด ชุมชนคนท่าทรายที่นครนายก เนี่ยอย่างคนนี้ น่าได้รับรางวัล คนดีศรีนครนายกเหลือเกิน นะครับคุณพรทิพย์ นำไข่มาให้ เอาเมล็ดกระเจี๊ยบมาให้ผมกระเจี๊ยบเขียวนะเมล็ดปอเทืองมาให้ปลูก แล้วก็มีกระปุกความรัก นะใส่น้ำตาลมา ก็เป็นโหลแก้วเนี่ย แล้วก็กระปุกความดี ก็ก็เอากระปุกแล้วก็ใส่เกลือ เหมือนเกลือ รักษาความเค็มเหมือนเหมือนคนดีทำความดีเหมือนเกลือรักษาความเค็ม แล้วก็มีพับไส้เห็ดกับไส้ไก่ ผมก็ใช้รับประทานเป็นอาหารประจำวัน เมื่อวันที่สามมีนาคม นะครับคุณนวลจันทร์ เจ้าภาพ ท่านก็เก็บละมุด มาเลี้ยงแฟนกัน เพราะว่าท่านบอกว่าท่านสุภเกียรติสามีเนี่ยชอบทานละมุดมาก ผมก็เล่าให้ฟังใน ในรายการไปแล้วนะ ว่า ละมุดสมัยทิดบ้วนบอกมาเริ่มจัดรายการใหม่ๆ จะมีแต่แฟนรายการว่าขยายพันธุ์ละมุดทำยังไงยังไง แล้วก็สอนวิธีตอนกันเพราะละมุดเป็นไม้มีอย่าง ต้องตอนด้วยวิธีพิเศษ นะครับ คุณตุ้ยน้องจินนี่ ก็ตรงกับวันเกิด เราก็ร้องเพลงอวยพรวันเกิด แล้ววันเกิดคุณตุ้ย ผมก็เพิ่งรู้เมื่อวันที่หนึ่ง ปรากฏว่าคุณตุ้ยเธอก็ไปร้อยพวงมาลัย กรุณามา เอามามอบให้ผม เพื่อจะมาขอพร ในวันเกิด นะครับแล้วเธอก็เอาขิงดองมาฝาก มีขนมอีกหนึ่งกล่องใหญ่ นะแล้วก็มีสบู่ นะสบู่ผสมขมิ้น สบู่ผสมนมสด แล้วก็แถมมี จานใส่สบู่ เป็นจานเซรามิก นี่ ครูป๋องครูเม นะครับก็คือท่านอาจารย์ชาวลิตและครูเมนิสา นะครับก็ เอาขึ้นช่ายที่ปลูกไว้ที่บ้าน นะฮะมา โชว์แล้วก็นำอะไรอะไรมา หลายอย่างนำ ก็กรุณานำซุปไก่ มาให้ผมอุราคาก็ไม่ใช่ถูกนะนะ นะก็กรุณา นำมามอบให้ผมกินบำรุงกำลัง แล้วก็นำขนมปังกระเทียมมาให้ อร่อย นะกูจี ซึ่งเป็นทนายความแล้วก็เคยอยู่วงการเพลง คีตาเรคคอร์ดมาก่อนนะฮะ ก็ นำฝรั่งพันหวานพิรุณ มามอบให้กับ แฟนคลับด้วยกัน และมีชมพู่ พันเพชรปทุม เป็นชมพู่จากไต้หวันรู้สึกจะไทยนานนะฮะ เนี่ยครับ เป็นน้ำจิตน้ำใจ ของแฟนๆรายการ นะครับคุณต่อยคุณนภศร ผมก็นำเอาฝรั่งหงเป่าสือ กับชมพู่ อ่าเป็นผลไม้ไปแจกกัน เราใช้วิธีสังสรรค์กันแบบ ใครมีอะไรก็หิ้วกันมาทีนี้ของมันก็เหลือสิ เอาเหลือก็ไม่ลำบาก นะเหลือก็เอา แจกจ่ายกันไป นะครับแจกจ่ายไปยังใครต่อใครทั้งหลาย และผมเองก็มี ยางวง เป็นกำไรซึ่งผมเล่าให้ฟังไปแล้ว นะครับไปแจกให้กับแฟนรายการ ผมก็ซื้อมาจากหลานหลานแปดขวบก็ทำ นะฮะก็เป็นความรักความห่วงใยคนวงการตำรวจวงการสาธารณสุขวงการบันเทิงวงการ ทนาย วงการกฎหมาย นะฮะวงการการศึกษา วงการธุรกิจ นะครับเราก็มาเชื่อมโยงกันหมด และวันนั้นได้ไปพบ กับคุณสมภพ ซึ่งเป็นอดีตข้าราชการสาธารณสุขลูกน้องของคุณนวลจันทร์ ตอนนี้เขาไปเที่ยวกันเขามาช่วยเป็นดีเจ นะติดตั้งคาราโอเกะ ก็ได้โหลดเพลงทิดบ้วนบางมะ ให้ผมฟังแล้วก็คุยกันปรากฏว่าเขาเป็นแฟนตัวจริงครับ เขาคุยให้ผมฟังบอกว่าเคยดูสมัย ที่วงดาวกระจุยเล่นตลกหน้าทำเนียบรัฐบาล นะในยุคนั้น ก็มีเขาทรายต่อยกับโอโรโน ซึ่งเป็นนักมวยเก่ง แล้วเขาทรายก็น็อกพอดีตัวตลกผมยุคนั้น มีน้องคนหนึ่งเขาตัวดำเป็นคนเชียงใหม่นะ คนตัวดำอีกคนก็ตัวหุ่นล่ำบึกเหมือนเขาทรายผมก็เป็นนักพากย์ นะไอ้เขาต่อยกัน ทีนี้การที่นำวงดนตรีไปแสดงหน้าทำเนียบ ตอนนั้นผมเป็นหัวหน้าวง มันก็ใกล้สอบ นะ รองอธิการบดีฝ่ายนิสิตก็บอกมา ว่ารัฐบาลขอให้นำวงไปแสดงที่หน้าทำเนียบ ไอ้รุ่นน้องๆบางคนบอกว่าจะสอบไม่ไปอย่างนี้ผมบอกใครไม่ไปอย่าไป ผมจะไปเล่นคนเดียวหน้าทำเนียบเนี่ย สุดท้ายมันก็ไปทั้งวง นะครับที่เราไปแสดงตอนนั้น ก็เป็นการไปแสดงเพื่อหาเงิน สร้างโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชนี่ก็เป็นสิ่งที่เราไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็มีเรื่องอีกเยอะที่เขาคุยกันแต่ละคนแต่ละคู่ผมไม่ได้ไปสืบเสาะมาเพราะว่า ผมไปพร้อมกับเตียงผ้าใบไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงเดินทางยิ่งต้องตื่นเช้าด้วย นะฮะก็เป็นบรรยากาศที่นำมาเล่าให้แฟนท่านอื่นที่ไม่มีโอกาสได้ไปร่วมงานได้เสมือนไปร่วมงานด้วยกันนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร